สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นพามานอกสถานที่ครับผม ก็เทปนี้ก็จะเป็นเทปพิเศษฮะเป็นการ FPSThailand พาเยี่ยมชมร้าน Gaming Gear นะครับผมให้การสนับสนุนโดยซีรีส์ by CM Network นะครับผมพามาเปิดหูเปิดตา ซึ่งร้านแรกของเราวันนี้ฮะก็จะเป็นร้าน ENVISIMPLE ครับผมเจ้าของร้านก็คือพี่เกียงนั่นเองครับผม
สวัสดีอีกรอบครับ
นี่พี่เกียงใครที่เคยมาก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผมก็เดี๋ยวสอบถามพี่เกียงนิดหน่อยครับผมร้านนี้แนะนำชาว FPSThailand หน่อยว่าอยู่ตรงไหนชั้นไหนอะไรยังไงนะฮะ
ร้านนี้จะอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ ชั้น 5 ห้อง 5114 นะครับ ก็อย่าไปผิดที่นะครับ มาพันทิพย์งามวงวานกันนะครับ มีหลายคนไปผิดที่กัน
ไปผิดที่นี่คือไปพันทิปประตูน้ำ
ใช่ครับ แล้วก็โทรมาชั้น
เจ๊ง
5 อยู่เป็นอาทิซิตี้อะไรเงี้ยอ๋อแต่น้องก็หากันไม่เจออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ชั้น5พันทิปประตูน้ำก็จะเจอ IT City นะฮะชั้น4ก็เจอ BC Tech อยู่ก่อนขึ้น IT City แล้วผิดที่นะฮะง่ายๆเลยเดินเข้าชั้น5มันจะอยู่อารมณ์แบบถ้าหันหน้าเข้าห้างจะอยู่ขวาหน่อยในๆใช่ไหมฮะง่ายๆบางทีบอกห้องบอกเลขห้องเนี่ยผมคนนึงละไม่เคยเอาเลขห้องไปหาเลยเดินหาเอาอย่างเดียวนะครับผมก็จำง่ายๆชั้น5พันทิปงามวงวานนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่เดอะมอลล์งามวงวานด้วยนะบางคนก็มีหลงไปเดอะมอลล์ด้วยนะ
ใช่ครับไม่หลงครับ
ผมเคยเห็นในบอร์ดผมนะเนี่ยมาแล้วไม่เจอปรากฏว่าถามอยู่ไหนก็แม่งอยู่เดอะมอลล์ไงจะอยู่ได้ไง
ใช่ครับ ร้านพี่เขาปิดไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โห
โอ้ก็อย่างว่าพี่เกียงเนี่ยทำร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแรกเลยป่ะครับร้านแรกร้านเดียวไหม
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ที่นี่ฮะ
ก็ร้านน่าจะต้นๆนะครับ
แล้วมีที่อื่นด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อที่นี่มีอยู่ชั้น 4ที่หนึ่งห้างนี้
อ๋อแต่ชั้น4ขายเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับผมก็ทำมานานหรือยังพี่
ก็5 ปีแล้วครับ
แถวบ้านเล็กนานฮะอีก5ปีก็ทศวรรษแล้วจะ10 ปีแล้วนะผม จุดเด่นแล้วกันจุดเด่นของร้านพี่
ก็จุดเด่นก็พยายามหาที่ของมีให้ครบทุกรายเกมอะครับ มีของครบ มีสต็อกเก็บไปให้น้องที่น่าจะเพียงพอบางคนอาจจะต้นเดือนเงินไม่พอสิ้นเดือนมาซื้อมีโปรโมชั่นยังเหลือให้น้องอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ เหมือนแบบคุยกันได้
อืม
โทรมาพี่ ผมไม่ช็อตผมช็อตว่ะกลางเดือนเนี่ยพี่เก็บของไว้ให้หน่อยอันนี้ก็สามารถคุยกันได้
ได้ครับ
แต่ที่ทางพี่แว่นเช็คมาฮะคือร้านเนี้ยจะเด่นตรงของ demo มีเยอะมากมาย เรียกได้ว่าน่าจะเป็นร้านเดียว ที่เยอะที่สุด นะณตอนเนี้ย ก็ ยังไงต่อดี มีอะไรอีกนะของเยอะคุยง่ายและมีสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
สั่งซื้อออนไลน์ได้ ถ้าน้องอยู่ต่างจังหวัดสั่งซื้อได้นะครับ โทรมาสั่งได้
อ๋อรอบส่งมีไหมพี่หรือว่าส่งทุกวัน
ยังไม่ ก็ ส่งทุกวันครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ไอออนไลน์เนี่ยขายดีไหมพี่
ก็ดีครับ
ณตอนนี้
ก็ได้เรื่อยๆ น้องต่างจังหวัดก็สั่งซื้อกัน
ถือว่าเป็นอีกช่องทางอีก channel หนึ่งที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมฮะณตอนนี้การขายออนไลน์
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีแข่งเกมกันเยอะขึ้น น้องต่างจังหวัดก็รวมกลุ่มรวมตัวเข้ามาแข่งเกมกันเยอะมาก
อ๋อครับผมก็มีอะไรฝากถึงน้องๆ FPSThailand บ้างครับพี่กับร้าน ENVISIMPLE
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สต็อกของนี่เอามาขายครับ
เห็นนะครับนี่ฮะ ที่รอดถ่ายให้ดูเลย อันนี้ก็เป็นของ Q Series นะครับผมมีมาหมดเลย 7 จง 7G นะฮะ ก็ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเวลาน้องๆมาด้วยความไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยพี่เกียงนี่สามารถให้คำปรึกษาอะไรได้
ครับ ก็อธิบายได้แต่อาจจะไม่มาก
ใช่ไหม
มากเท่าที่ควรนะครับ
ก็น้องๆที่ผ่านมาแถวนี้หรือว่าเห็นกระทู้ ของร้าน ENVISIMPLE ในไอ้บอร์ด FPSThailand ก็สามารถ คุยได้คุยในบอร์ดก็ได้เห็นเพียงตอบตลอดนะครับผมก็มีการ
ไม่ซื้อก็แวะมาดูได้ครับ
ใช่มาดูได้มาลองได้ครับนี่ฮะ
มาลองได้
ของไอ้ demo อะไรพวกนี้มีให้ลองเยอะแยะนะครับผม พึบหายตัวมาชั้น 4 ตอนนี้อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะผมว่าร้านมีชั้น 5 ด้วยชั้น 5 จะเป็นร้านใหญ่ใช่ไหมพี่เกรียง
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็นช็อป
มันก็ไม่เล็กนะพี่ <laughs> มันอารมณ์เหมือนแบบแยกออกมาใครอารมณ์ใครเดินหลงมาเนี่ยเดินหลงมาก็จะมาเจอกับดักตรงนี้กับดักของพี่เกรียงนะครับผม ที่จริงร้านนี้กับร้านข้างบนราคาเท่ากัน
เท่ากันครับ มาใช้บริการได้
ประกันก็เจ้าเดียวกันแหละพูดง่ายคือเจ้าเดียวกันนะครับผมเป็นไงครับตรงนี้ถือว่ามีเด็กมาติดกับดักบ่อยไหมฮะตรงนี้
ใช่ครับ ก็มีครับ
ก็มีนะครับผมโอเคพี่เกียงก็ยังพูดน้อยเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะชั้น 5 หรือชั้น 4 นะครับผมก็โอเคพี่เกียงร้านนี้ก็ เปิดมานานยังฮะตรงนี้
อืม ประมาณ3 ปีครับ
โอ้3 ปีแสดงว่าก็ ขายได้อยู่เลยก็ยังเปิดมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะฮะก็อย่างที่บอกฮะมีทั้งชั้น 5 แล้วก็ชั้น 4 ของก็อย่างที่เห็นนะฮะเต็มเลยเดี๋ยวพี่แว่นจะพาไปดูบรรยากาศในร้านกันนะครับผม
Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys.
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
โอเคครับ ขอบคุณพี่แกงมากนะครับผม
ครับ
ครับผม
สวัสดี